สรุป mg จะขายมือถือใช่ไหม มาดูกัน ก่อนหน้านั้น mg พยายามโปรโมททีเซอร์สมาร์ทโฟนปริศนา พร้อมคำโปรยหัวประมาณว่าเปลี่ยนนิยามของสมาร์ทโฟน ทำให้ทุกคนพร้อมใจลงความเห็นว่า mg อาจจะทำมือถือสุดฉลาดขาย อ่า น่าจะเป็นเช่นนั้นเนาะ แต่แล้วทุกคนโดนแกงโดนแกล้ง โดยพี่ mg เพราะ mg เฉลยแล้วว่ามันเป็นการโปรโมทบริการจองรถยนต์ผ่านออนไลน์ พร้อมอัดส่วนลดให้แก่ mg hs เกรด D ลงมาอย่างเร้าใจ ถ้าหากจองออนไลน์นะครับ mg ให้บริการจองรถยนต์ออนไลน์ รองรับทุก device ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป เดสก์ท็อป แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟน ผ่านเว็บไซต์ mgcars.com เพื่อให้สอดรับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลง เข้ากับยุคนี้ยุค New Normal ในช่วงโควิด สิบเก้า แพร่ระบาด พิเศษสุดๆเลยนะครับก็คือ mg ได้เปิดดีล hs รุ่น D Elegant ลดราคาลง สองหมื่น บาท จากราคาจำหน่าย หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เหลือแค่เพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยลูกค้าสามารถดาวน์เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปี รับขยายระยะเวลารับประกันคุณภาพรถยนต์ ห้า ปี ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พร้อมพรบสำหรับลูกค้าที่จองรถรุ่นนี้ผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น การจองรถไม่ยุ่งยาก ลูกค้าสามารถเลือกรุ่น สีการตกแต่ง โปรการผ่อนชำระด้วยตนเองได้ครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ